永遠に続くストーリー破り捨てて自分自身を描いてゆこう。これはきっと終わりじゃなくて始まりへと向かうカウントダウン。目指す未来はまだつかめないけど。
เบื่อจังเลยว่ะ อ่ะนะครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมกับมิกอีกแล้วเนาะนะครับกับเกม Saomd นั่นเองนะครับ วันนี้ผมก็จะมาบอก quest นะครับประจำวันอาทิตย์กันเนาะนะครับ ก็วันนี้นะครับก็เป็นอ่า อี พี นะครับอ่าที่แปดเนาะนะครับสำหรับของผมนะครับ แต่ว่า quest เนี่ยมันนะครับมันเป็น อี พี ที่เก้าไปแล้วนะครับสำหรับ quest เนาะนะครับ ก็วันนี้นะครับก็ขอพูดถึงเรื่องอนิเมะนิดนึงนะครับ ก็ตอนนี้นะครับอาโตะกับอาซึนะนะครับ ก็ได้กางปีกเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ก็ต้องลุ้นอีกทีหนึ่งว่าเขาเขาสองคนนี้จะออกจากอ่า Underworld ได้ไหมนะครับ ส่วนนะครับ อลิสก็อ่า ผมขอไม่ spoil ก็แล้วกันเนาะนะครับ ก็ตอนตอนสุดท้ายท่านผู้ชมรู้ๆกันแหละนะครับว่าว่าเขาคือใครนะครับโอเคนะนะครับ แล้วก็ที่สำคัญก็คือนะครับ ก็วันนี้ก็นะครับมี quest ฮานิเมะมานะครับ ก็เป็น quest นะครับอ่าที่ แป๊บหนึ่งนะตัดแป๊บหนึ่งนะ อ่ะนะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งเนาะนะครับ ก็ quest ฮานิเมะนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ให้เอาตัวอ่าธนูนะครับลงไปหนึ่งตัวนะครับ ก็ quest ก็จะจบแค่นี้นะครับ ก็วันนี้เนาะนะครับ ก็เจอกับชินอนนะครับ ก็จะปวดกระบาลนิดนึงนะครับ เพราะว่าอ่าเพราะว่าชินอนมันใช้ skill เนาะนะครับท่านผู้ชม อ่ะนะครับ ก็ อ่า quest ฮานิเมะนะครับ ผมขอไม่ลงให้ดูก็แล้วกันเนาะนะครับ ก็ขออนุญาตกดรับไปนะครับ ก็คือผมเป็นร้อนในท่านผู้ชมนะครับ พอพอพูดไปพูดมาแล้วแล้วมันจะแบบมันจะไม่ชินนะครับ ของก็ได้ประมาณนี้เนาะนี่ครับ แล้วก็ได้เพชรอีกเท่าไหร่ สิบเม็ดเหรอ สอง สาม สี่ ห้า อ๋อ ห้า ห้าเม็ดนะครับ แล้วก็ได้ได้นี่ด้วย ดีดีดีชอบชอบนะครับ อ่ะ กดรับไปเลยเนาะ นี่ครับ ก็ ประมาณนี้เลยนะครับ อ่ะ นะครับ อ่ะ นะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนต่อไปก็เป็นของกาชาเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นอ่ากาชาธาตุลมนะครับ กับไหลธาตุนะครับ ก็ถึงวันที่สิบสองนะครับ อันนี้ก็ถึงวันที่สิบสองเนาะนะครับ อ่ะนะครับ เดี๋ยวเรามากดกันเลยดีกว่านะครับสำหรับกาชา เอ่อ ถามว่ามันหวังของฟรีไม่ได้เนาะท่านผู้ชมเนาะนะครับ อ่ะกดไปเลยนะครับ ยิ้ม คือผมอยากจะบอกว่าผมกดนอกเกมนะครับ มัน มัน มันยิ้มเป็นแมวท่านผู้ชม <laughs> แต่ว่าพอกดในคลิปปุ๊บก็คือเกลือนะครับ ก็ ทำใจนิดนึงเนาะนะครับ <laughs> อ่ะนะครับ กดไปนะครับ โอ้สิบเอ็ดชิ้นน่ะหมับเข้าให้ เนี่ย มันยิ้มอย่างนี้ท่านผู้ชม แต่ว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ <laughs> เกลือกิน <laughs> นะครับ อ่ะ กดที่เดิมเนาะ สองชิ้น ขอบคุณครับ <laughs> นะครับ ก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะนะครับ เจ็บร้อนในมากเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็บ๊ายอ่าบ๊ายบายครับ ก็ใครชอบก็ช่วยกดไลค์เนาะนะครับ กด subscribe ให้ผมด้วยก็แล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ see you again ครับผม เจ็บร้อนในมากเลย